ฮัลโหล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  สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับผม ในวันนี้เราทำการ เข้ามา part ใหม่นะครับได้แก่ part Retro Star นะครับ วันนี้เราก็มาเดิน กิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเกณฑ์รับนักเตะ นะครับผมตอนนี้ก็กดไปอีกยี่สิบดาวนะครับ การแลกดาวนั้นก็สามารถไปแลกได้ที่ในตลาดที่เป็นรถเข็นนะครับไปแลกได้เลย นะครับผม กดไปเรื่อยๆได้ผู้เล่นเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดินไปเล่นๆไปเล่นๆไปเล่นๆตอนนี้ได้ เงินรางวัลที่ สามแสนเหรียญฟีฟ่านะครับ กดไปอีก โอ้ได้ไอเทมฝึกสองร้อยนะครับตรงนี้จะเดินสองช่องนะครับผม ได้กดดาวเข้าไปอีกได้ห้าร้อยนะครับส่วนเพชรดาวนี้นำไปแลก เปิดแพ็คได้นะครับผมได้นักเตะเพิ่มเติมในตลาดนะครับตอนนี้ก็จะกดแต่ยังไม่ได้ ต้องเดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดินมาเรื่อยๆได้ skill boost นะครับ และก็ได้เหรียญหนึ่งล้าน FIFA MOBILE นะครับแล้วก็เปิดไปอีก ได้ไอเทมอีกสองร้อยนะครับแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ได้ผู้เล่นเป็น แต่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  นะครับ เดินไปอีกจะจุดสุดยอดนะครับ ได้ไอเทมแรงนะครับ และก็ได้ เงินรางวัลอีก สามแสน FIFA Point นะครับ และก็ได้ไอเทมอีกสองร้อยนะครับ โอ้เดินนานเหลือเกินกว่าจะถึงที่หมายใกล้แล้ว ได้อัญมณีอีกห้าร้อยนะครับไปเต้แนว และแล้วก็มาถึงจุดสุดทางแตนตะแดนแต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 นกดแม่ กดสักทีกดแล้วได้แก่ผู้เล่นได้แก่ แทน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 แถ ได้แต่ฟิลิปโคสเตอร์นะครับผม ซึ่งเป็นผู้เล่นจากทีมยูเวนตุสนะครับแห่งศึกกันโชซิเรเอนะครับของ อิตาลีนะครับและทีมชาติเซอร์เบียนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในการของฟิลิปครอสเตอร์นั้นจะ มีพลังค่านักเตะเท่าไหร่นะครับ ฟิลิปคอสเตอร์นะครับมีค่า วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับรวมการเทนยี่สิบห้า มีความถนัดเท้าขวาสี่ สี่เท้าซ้ายห้านะครับมีท่า skill boost อยู่สี่ดาวมีค่า โอ วี อาร์ รวมอยู่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับผม รวมเทนแล้วนะ ส่วนคุณสมบัติคือการเร่งความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ความเร็วการวิ่งหนึ่งร้อยห้าสิบสองการทำประตูหนึ่งร้อยสามสิบพลังยิงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดการยิงลูกไกลหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แน่ การคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยยี่สิบสามการส่งลูกใกล้หนึ่งร้อยสามสิบสามการส่งลูกไกลก็เท่ากันนะหนึ่งร้อยสามสิบสามการมองหนึ่งร้อยสามสิบแปดการเปิดบอลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเส้นโค้งหนึ่งร้อยสามสิบเก้าและฟรีคิกหนึ่งร้อยยี่สิบสองเอ้ยหนึ่งร้อยสิบสองการเลี้ยงลูกหนึ่งร้อยหกสิบเก้าการควบคุมบอลหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ความว่องไวหนึ่งร้อยห้าสิบสองและปฏิกิริยาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มีความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบสี่นะครับและน้ำหนักที่แปดสิบสี่กิโลกรัมมีความขยันในการบุกสูงมีความขยันในการตั้งรับสูง คุณสมบัติฟรีคิกทรงพลังเลี้ยงเร็วนะครับและมี skill boost คือการเลี้ยงลูกนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวของฟิลิปครอสเตอร์นะครับผมเป็นผู้เล่นจากยูเวนตุสจากนั้นเรามารับชมการนำผู้เล่นลงไปสู่ rank นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ได้ผ่านสักทีเถอะพันผู้ติดตามเนี่ยอยู่แค่เจ็ดร้อยเองนะครับเพื่อนๆช่วยฝากหน่อยเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ